หรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องราวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มีอีหล่าน้อยอยู่เป็นศูนย์หน้า อยู่เป็นตัวชูวงนะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลาย่างเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 แล้วนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน JO2 นำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่สิไปเว้าเรื่องราวตรงนี้นะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เฮาเห็นกันเป็นประจำ นั่นก็คือบ่ว่าจะเป็นวงสาวน้อยไปทำการแสดงอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ยนะคะ ก็ยังมีคำว่าอาญะนะคะพี่น้อง อาญะมาแต่ใดแต่ไร อาญะแบบชนิดที่ว่าบ่มีหม่องสิยองสิยืนประมาณนั้นเลยทีเดียว ยิ่งมาเป็นฤดูกาลที่ 3 นี่นะคะ บอสโจก็ได้รับการ เพิ่นได้พัฒนานะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นการพัฒนาแบบถึงขั้นสุดนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าหลายวงนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็สิแต่งฉากนะคะพี่น้อง แต่ละปีสิเป็นการปรับแต่งฉากของวง แต่ละปีเป็นปีละฉากไปนะคะพี่น้อง แต่ในส่วนของบอสโจสำหรับปีนี้ แต่ซุปีก็แต่งอยู่แล้วล่ะนะคะ สิเอาฉากนั่นสิเอาฉากนี่ แต่ว่าปีนี้เพิ่นใส่กราฟิกนะคะพี่น้อง เพิ่นใส่เรื่องราวของจอ เอิ้นว่าเป็นเรื่องราวของใส่จอ LED เต็มเวที เอิ้นว่าเพิ่นใส่กราฟิกเข้ามาซอยพี่น้อง จะเอาฉากใดได้เบิดพี่น้องนะคะ เปลี่ยนไปทุกสถานการณ์นะคะพี่น้อง แต่ละฉากแต่ละเพลงสามารถจัดแต่งฉากได้เลยนะคะ นี่คือความอลังการของปีนี้นะคะพี่น้อง ก็เลยยิ่งเฮ็ดให้หลายผู้หลายคนอยากเห็น อยากเห็น บ่ว่าจะเป็นสาวน้อยไปแสดงอยู่ไสนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ไสก็ตามซ่างนะคะพี่น้อง อยากนำไปเบิ่ง อยากเห็นให้ได้ มีความแตกต่างจากวงอื่นแบบใดยังไงนะคะพี่น้อง คาดการณ์ว่าปีสิมานะคะพี่น้อง บอสโจเองนะคะ เพิ่นเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังจั่งใด สิออกมารูปแบบใด แต่ว่าพอแต่ออกมาเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย พอหัวหน้าวงแต่ละวงนะคะพี่น้อง จำเป็นแล้วล่ะสิจะต้องได้พัฒนานำก้นบอสโจนะคะพี่น้อง เพราะว่าถือว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวของเมืองไทยเลยทีเดียว ที่สามารถจัดหนักจัดเต็มบนเวทีส่ำกันกับ บอกว่าเป็นเรื่องราวของเวทีระดับโลกเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง นี่ต้องบอกว่าคอยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวว่าเพิ่นได้ไปทำการแสดงอยู่ไสก็ตาม ต้องมีการว่าจ้างล่วงหน้า ขอจ้างต่อนะคะพี่น้อง วัดนี้ก็เช่นกัน ซึ่งวัดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวัดที่บอสโจเคยได้ไปพึ่งพาอาศัยนะคะพี่น้อง ถ้าบอกว่าอยากจะถึงมื้อว่างหรือจั่งใดแบบใดนะคะพี่น้อง อันนั้นคืออดีตเนาะ เว้าเรื่องแต่เก่าก่อนที่เพิ่นได้เว้ากันโสกันนะคะ กับหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อเองเพิ่นมีความเอ็นดูบอสโจเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วพี่น้อง นะคะ ให้บอกว่าสมัยแต่ก่อนแต่กี้นะคะ บ่มีหม่องใดไปพักนะ แวะเวียนมา ถ้าว่าแสดงอยู่ใกล้เคียง อยากจะมาขอพักวัดนี่ เพิ่นก็อนุญาต เพราะว่าเพิ่นเอ็นดูบอสโจมาโดยตลอดนะคะพี่น้อง บ่ได้หมายความว่าแต่สิได้มาพักมาเซานะคะพี่น้อง หากว่ามีการว่าง การจ้างงานก็ต่างหาก การที่จะมาขอใช้สถานที่ก็ต่างหากนะคะพี่น้อง อยากจะมาทำการแสดงอยู่นี่นะคะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อว่างพอดีหรือจั่งใดแบบใด พระอาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อเพิ่นก็อนุญาตเสมอสำหรับบอสโจนะคะพี่น้องเนาะ สำหรับงานนี้นะคะพี่น้อง มื้อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดหนองไผ่ ตำบลโพธิ์สว่าง อำเภอเมือง จังหวัดโคราช หรือนครราชสีมานี่ล่ะนะคะ ให้บอกว่าอาญะกว่าเก่าแบบใด เพิ่นว่าจ้างไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดว่าซั่นว่างานนี้นะพี่น้อง เบิ่งดู งานนี้เพิ่นว่าจ้างไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าหอก็ได้มาทำการแสดงพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่นก็ว่าจ้างไว้ในราคาเดิมอยู่นะคะ หากว่ามื้อนี้มีกำลีกำไรหรือจั่งใดก็บ่ให้บอสโจขาดทุนดอกว่าซั่น หลวงพ่อเพิ่นว่านะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเพิ่นเองก็บอกว่าเพิ่นเอาเก็บค่าผ่านประตู เก็บค่าบัตรแค่ 100 คะแนนเท่านั้นพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่า อาญะบักคักนะคะพี่น้อง และในระหว่างทำการแสดงนะคะพี่น้อง แสดงบ่ทันได้เสร็จสิ้นเลยนะคะพี่น้อง เพิ่งเริ่มแสดงนะคะพี่น้อง เพิ่นมาขอมื้อหามื้อหาเว็น จับจองล่วงหน้าไว้อีกแน่ว่าซั่นว่า กฐินปีสิมานี่สิได้บ่ว่าซั่นว่านะคะพี่น้อง ก็สรุปตามที่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ สรุปว่าเพิ่นว่าเพิ่นขอจ้างต่อได้บ่ปี 68 เนี่ย สิฮอดเนี่ย เอาเวลาวันวอเวลานอประมาณเก่านี่ละ ประมาณนั้น สรุปแล้วเบิ่งตารางงานแล้วพี่น้อง บ่ว่างนะคะพี่น้องนะ ก็ถือว่าปี 68 นี่บอกว่าเต็มเอียดนะคะพี่น้อง เต็มไปแล้วนะคะ หลวงพ่อเองก็เลยได้เลื่อนมื้อเลื่อนเว็นไปนะคะ ไปได้ปี 69 พี่น้องจ๋านะคะพี่น้อง เอาตามนั้นเด้อ ได้วันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะพี่น้อง 2569 นะคะพี่น้อง 68 ก็บ่แม่น 69 พุ้น ปีฮื้อพุ้นพี่น้องนะคะ ภาษาลาวละคำ ปีฮื้อนะคะพี่น้อง ปีฮื้อแปลว่าเป็นปีถัดไปพี่น้องจ๋านะคะ พี่น้องต้องรอคอยนะคะ สำหรับวัดหนองไผ่ปีหน้าไม่รู้จะไปได้วงไหนนะคะพี่น้อง บ่รู้ว่าวงสองสิได้บ่นะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็เพิ่นก็บ่ได้แจ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแจ้งว่าได้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ได้วันที่ 21 พฤศจิกายน 69 นะคะพี่น้องจ๋านะคะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นการร่วมบุญกฐินนำกันก็แล้วกันนะคะพี่น้อง แจ้งข่าวไว้ล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ณ วัด บ้านไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ พี่น้อง ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณว่าซั่น เพิ่นว่าขอบคุณไปทางผู้ใหญ่บ้านเดี่ยวด้วยนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นชื่นชมยินดีสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะคะ พี่น้อง แสดงบ่ทันได้แล้ว เพิ่นฟ้าวมาจองไว้ก่อน เพื่อย่านเพิ่นบ่ได้มื้อ แต่ปานนั้นก็บ่ได้พี่น้อง ให้บอกว่าบัตรละ 100 นี่บ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง อาญะบักคักแทบสิบ่มีหม่องนั่งเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดีสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับที่มีอีหล่าน้อยเป็นศูนย์หน้า มีอีหล่าน้อยเป็นตัวชูวงนะคะ พี่น้อง แล้วก็ขอให้อยู่ดังๆ ปังๆ แบบนี้ตลอดไปนะคะ พี่น้อง ในความเป็นอุ๋งอิ๋งนะคะ ในความเป็นอีหล่าน้อย บ่ให้พ่อๆ แม่ๆ ผิดหวังนะคะ ยิ่งบอกว่ายิ่งโตขึ้นมานะคะ ตอนนี้อีหล่าน้อยอายุ 18 ปีแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ย่างเข้ามา ย่างเข้ามา ตอนนั้นเข้ามาก็คือปลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ 16 ย่าง 17 นะคะ พี่น้อง ก็ความหมายคืออีหล่าน้อยมาอยู่กับบอสโจเป็นฤดูกาลที่ 3 ก็ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้อีหล่าน้อยเป็นสาวเต็มตัวแล้วพี่น้อง แฮงเป็นตาฮัก ความเก่งแฮงสุดๆ ไปเลยเนาะ เอาจังใดก็คอยพิสูจน์กันก็แล้วกัน อีหล่าน้อยไปทำการแสดงอยู่ทางใดนะคะ ก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC นำไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะคะ พี่น้องนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน JO2 นะคะ พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ กระดิ่งติ๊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 งนะคะ พี่น้อง เพื่อเป็นการบอกเตือนก็แล้วกันนะคะ ส่วนท่านใดที่จะอยากจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดมิน ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เชิญติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ